อ่าครับ สวัสดีครับ คุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอาคุณพี่และสหายที่ชอบ พระสมเด็จพระผงพระเครื่องทั้งหลายนะครับผม วันนี้นำพระสมเด็จมาให้ชมอีกแล้วครับผม ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะครับ ถ้าผู้ใดทราบนะครับ ก็ช่วยแจ้งมาให้ด้วยครับผม แต่ว่ามองเบื้องต้นแล้วไม่น่าจะเป็นพระเกนะฮะ เพราะว่าดูแล้วมีอ่ามีมิติ การแกะพิมพ์สวยแล้วก็ดูมีชีวิตมากนะครับ โดยเนื้อหากายภาพไอ้กายวิภาคผมว่าพระองค์นี้จัดว่าสวยนะ โอ้เห็นพอที่จะเห็น เส้นแซมใต้ตักด้วยนิดนึง แต่ตอนแรกผมดูคล้ายๆพิมพ์เจดีเหมือนกันนะตอนแรกอะ เออ แล้วก็จุดที่ผมสังเกตก็คือผมผมชอบตรงเนี้ยฐานชั้นเนี้ย ดูแล้วเหมือนพระสมเด็จราคาสูง แต่แต่ผมก็กะเดาๆไว้งั้นนะถ้าถ้าใช่ก็ดีไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นพระเกเพราะว่าดูแล้วมีโง่เฮงฮะ นะครับ เดี๋ยวมาดูทางกายกายวิภาคกันก่อนนะครับผม นะ วงอ่า แขนค่อนข้างจะสอบเข้าหาตัวนะจะไม่ค่อยกาง ออกมาก เราจะมีก็คือออกมานิดหน่อยฮะแล้วก็วาดบรรจบออกมานะครับเหมือนดอก ทิวลิป ดอกทิวลิปเปล่าวะ <laughs> ผมไม่แน่ใจครับอันนี้ ก็อย่าลืมนะครับถ้าพี่พี่พี่คนไหนเห็นพระองค์นี้แล้วเคยเห็นที่ไหนอย่างเงี้ยแจ้งข้อมูลมาทีครับเดี๋ยวผมจะได้ไปศึกษาต่อหาต่อนะครับมาช่วยศึกษาครับ เพราะว่าพระมีสร้างไว้เยอะมาก อย่างอย่างตอนเนี้ยนั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่รู้นะว่ามีที่ไหนสร้างพระไว้มีทั้งแบบพระที่ดัง พระไม่ดังเอ้ยพระที่วัดดังกับวัดไม่ดัง แล้วก็บางทีเนี่ย เออ บางทีเราไม่รู้จักเองฮะแต่เขาดังในพื้นที่อ่ะเข้าใจไหมฮะเหมือนกับว่าเฮ้ยตอนนี้เอาสมมติว่าอยู่ที่เชียงรายเงี้ยวัดนี้ดังมากในคนเชียงรายแต่เราไม่รู้จักนะครับ ก็เลยไม่รู้เหมือนกัน อย่างพระเดชองค์นี้ผมผมผมแบบมองนะ แม่งถ้าเป็นคนอื่นก็ต้องเข้าข้างตัวเองฮะว่าแม่งพระน่าจะแท้นะ อืมเหมือนกับว่าเป็นสมเด็จแท้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าองค์นี้ดูมิติสวยมากดูนะครับ เห็นไหมฮะพระองค์นี้สวยมากผมผมรู้สึกว่าชอบมากแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเออ เราไม่ทราบที่เนาะ แต่ว่ามวลเนื้อเนื้อหามวลสารก็ก็เหมือนนะ อืม ยังไงก็ก็ช่วยกันนั่นหน่อยฮะดู นะ <laughs> ครับว่าเป็นยังไงฮะ รู้สึกว่าตอนนี้พระผมจะเต็มคอเนี่ยถ้าเกิดว่าเอามาแขวนหมดนะฮะ <laughs> แต่แต่ว่าผมโชคดีผมมีเป็นตลับพระไงเปิดปุ๊บเอาพระใส่เข้าไปปั๊บปิดฝาปุ๊บก็ได้แล้วองค์นี้ห้อยได้แล้วเพราะว่าผมไม่ชอบเอาไปเลี่ยมพระเพราะว่า ถ้าเลี่ยมแล้วแบบแกะยากครับแล้วก็ส่วนใหญ่นะคนที่เขาไปเลี่ยมแล้วพอเขาอยากจะแกะออกมาเนี่ย เนี่ยฮะจะแตกตรงนี้ฮะแตกไปเลยฮะ ก็เลยว่าเออไม่ทำดีกว่าใส่เป็นตลับ เขาเรียกว่าตลับพุกใช่ไหมเออ นะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าพระองค์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม อย่างอย่างที่เห็นนะ อ่า เห็นใบหน้าครับผม เนี่ยใบหน้าเนี่ยงดงามมากนะครับ แล้วก็พระเกศเนี่ยนะฮะ เห็นไหม วาดขึ้นไปนะครับชนซุ้มสวยๆฮะ แล้วก็วง วงวงแขนเนี่ย วงแขนนี่นะครับ เห็นไหมฮะค่อนข้างที่จะดูแบบสอบเข้าหน่อยนะ จะไม่ค่อยกางออกไปมากมายครับแต่ว่าก็ดูแบบ ดูแล้วก็สง่างามฮะ แต่ไม่น่าเกรงขามเหมือนที่ว่าเอาแขนยื่นออกไปนะฮะ นี่น่าจะสง่างามฮะแบบดูแบบสงบ นะฮะ มีมีนะมีท้องแขน มีท้องแขน แล้วก็ นี่ฮะประสานมือตรงนี้ฮะมีตรงนี้ไหมมีเราประสานมือไหมฮะ นิดนึง นะครับ ตรงนี้เป็นรอยแตก แบบ เป็นเหมือนรอยอะไรสักอย่างเหมือนสายฟ้าฟาดนะฮะ อืม ตรงนี้เสียดายที่ว่าแป้วไปหน่อยฮะอาจจะไปโดนอะไร ทำให้เนื้อพระตรงส่วนนี้แบบดูฉลับไปหน่อยนึงครับ หรือไม่ก็ผุก่อนไปตามกาลเวลาผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเห็นเส้นเนี่ย เส้นผ้าทิพย์บางๆครับ บางมากแทบจะเรียกว่าถ้าไม่ถ้าไม่ส่องกับไฟดีๆนี่จะไม่เห็นเส้นนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ฐานชั้นบนนะฮะฐานหมอนค่อนข้างหนา หนาก็คือดูแบบดูว่าหนานุ่มครับ รับกับน้ำหนักขององค์พระได้ เออเฮ้ยจริงๆถ้าเราเอาหลักการนี้มานั่งคิดเหมือนกันเนาะ ก็น่าจะเรียกว่าช่างช่างมีฝีมือใช่ไหมก็คือทำให้เรารู้สึกว่าดูแล้วเนี่ย พระพระท่านนั่งอยู่บน เนี่ยบนบนอาสนะใช่ไหมเบาะรองนั่งเนี่ย แล้วก็มีฐานขาโต๊ะ ฐานขาโต๊ะนี่ตรงขาขาสิงนี่จะสั้นหน่อยหนึ่งนะ แต่ว่าหนาเอาตรงนี้แทน ดูเหมือนจะหนาแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้หนามากนะตรงเนี้ยขาโต๊ะเนี่ย แต่แต่ก็ทำให้รู้สึกว่าเออรับน้ำหนักกับพระกับ กับอ่าช่วงที่เป็นเบาะอาสนะนี้ได้นะครับ ส่วนฐานชั้นล่างสุดนะครับก็ ดูแล้วนุ่ม นุ่มนวลตาครับไม่แข็งกระด้างครับ ก็คือการแกะพิมพ์ตัวนี้รู้สึกว่าจะจะดูดีมาก ก็คือองค์ประกอบทุกอย่างค่อนข้างจะสวยนะครับ ส่วนตรงซุ้มนะครับก็มีจังหวะการทำซุ้มนะครับ คล้ายๆกับ พิมพ์ของวัดระฆังที่ว่าเป็นพิมพ์มาตรฐานครับ มีจังหวะเห็นไหมครับจะไม่โค้งแบบปุ๊ดเดียวโค้งเลยเหมือนกับพระรุ่นใหม่นะครับ มีจังหวะของเขาในการทำนะฮะ ก็เลยบอกว่าพระองค์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็มีคราบสีน้ำตาลนี่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง กระจัดกระจายทั่วองค์พระนะครับ เออ ตรงที่ฉลับตรงเนี้ยผมเห็นเนื้อพระเนี่ยจะเข้มกว่าตรงส่วนอื่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมานั่งนั่งส่องกันอีกทีนะครับผม อืม ส่วนตรงด้านด้านนี้นะครับ ก็เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เก็บงานดีเรียบร้อย ด้านข้าง อ่าผมไม่เห็นตรงนี้ด้วย พระสมเด็จตรงด้านข้างนี้ครับ ส่วนใบหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า ส่วนใบหน้าก็โผล่ขึ้นมาที่ผนังพระหน่อยนึง แล้วก็ อ่า ตรงหน้าอกนะฮะ ตรงหน้าอกลงมาที่ท้องก็สโลปหน่อยนึงนะครับ ตรงแข้งก็จะเลยตรงเบาะมานิดนึง แต่ตรงเบาะก็จะอยู่เลยฐานชั้นสองนิดนึง แต่ฐานชั้นสองอยู่ต่ำกว่าฐานชั้นสาม ไม่ฐานล่างสุดประมาณหนึ่งเช่นกันครับผม เส้นขอบบังคับพิมพ์ องค์นี้น่าจะตัดชิด หรือว่าเป็นเส้นขอบบังคับพิมพ์ไม่มีก็ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โอ้แต่มีตรงจุดหนึ่งที่สังเกตว่าตรงนี้ครับมีรอยเปื้อนขึ้นมาครับ เกรงว่าจะตัดแบบจากหลังมาหน้าเลยครับ หรือไม่อย่างหนึ่งก็คือว่า อาจจะเป็นตอนที่ว่า เออ ตอนที่ตัดอะแล้วมีคีบเกิน ก็เลยทำอย่างนี้ครับ ปาดอย่างนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ได้คนสร้าง แต่ว่าก็คิดมโนเอา ถามว่าองค์นี้มีมีสิทธิ์เป็นบางขุนพรหมสูงไหม ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะ ก็ไม่แน่ใจครับ <laughs> เอาเป็นว่าช่วยๆกันคิดนะฮะ ช่วยกันออกความเห็นหรือไม่ก็ หรือไม่ก็ลองดูนะฮะ เผื่อเผื่อที่บ้านใครมีนะครับ แล้วก็จะได้มาคุยกันนะฮะ ว่าเฮ้ยเราก็มีเหมือนกันนะภาพแบบเนี้ย อ่า นะครับ อย่าไปอย่าไปซีเรียสนะฮะ ไม่ได้ขายพระกันแบบ คือยังไม่ทันได้ขายครับ ยิงกันตายก่อนฮะ เพราะว่าเถียงกันว่าพระแท้ไม่แท้หรือว่าวัดระฆังกับบางขุนพรหม <laughs> หรือว่า อ่า ตรงนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ธรรมชาติน่าสนใจทีเดียวฮะ เห็นไหมฮะ มีแบบคือ อ่า โดยเป็นระนาบนะครับ เป็นระนาบเรียบนะฮะ เสมอนะฮะ แต่ว่าพื้นผิวเนี่ยมันจะมีขรุขระนะครับ แล้วก็มีเหมือนกับจุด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 ที่เขาเรียกว่ารูพุนปลายเข็ม ในบางจุดนะ เดี๋ยวนะ คือเหมือน เนี่ยรูพุนปลายเข็มบางจุดเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็นรอยอะไร รอยนิ้วมือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วตรงนี้ เป็นรอยสักอย่างหนึ่งเหมือนกับเคยโดนอะไรแงะมาฮะรอยกัด ไอตัวนั้นเปล่าตัวกินพระเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เดาเอา พระค่อนข้างที่จะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้นะฮะองค์เนี้ย อ่าตรงนี้ไง นี่ป่ะ อ่าเม็ดร่อนด้วยเม็ดร่อนถ้าเกิดตรงนี้หลุดออกมาปุ๊บนะกลายเป็นนั่นเลยฮะ กลายเป็นรอยน้ำตาฮะตรงเนี้ย อย่าเพิ่งหลุดออกไปนะครับน่าจะเป็นมวลสารที่ คุณวิเศษอะไรสักแห่งหนึ่งต่อให้ไม่ใช่วัดระฆังหรือว่าบางขุนพรหม พระผู้สร้าง คนที่สร้างหรือว่าผู้ที่สร้างพระองค์นี้จะต้องไม่ได้เจตนาแบบซีซัวทำเกฮะ เพราะว่าดูแล้วแบบ ดูดีมากมีเอกลักษณ์ของ มีเอกลักษณ์ที่สวยงามครับ ตั้งใจทำด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมไม่ใช่เซียนพระนะครับผมอ่าชอบเอา เอ่อจริงๆแล้วคือผมยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเอาจะเอาพระเครื่องมาโชว์ใน ใน ในในนั้นไหมใน YouTube ดีไหมเพราะว่า จริงๆแล้วผมทำเกี่ยวกับพวก เอ่อการ์ตูนกับไอ้พวกที่ว่า ชอบ เอ่อไปเที่ยวอะไรพวกนี้ฮะแต่พอเห็นว่าเออมันก็เป็นของสะสมอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ผมที่ผมมีผมก็เลยเอามาโชว์กันดูนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบสามารถชี้ขาดได้ว่าเฮ้ยของผมนี่แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ ใครมาบอกว่าไม่แท้อันนี้ไม่ได้นะหรือว่า ไอ้ภาพผมองค์นี้แท้มีมูลค่าแปดร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่ใช่ผม ผมพอจะทราบนะครับว่าไอ้พวกอะไรพวกเนี้ย มันไม่ใช่มีกฎเกณฑ์ที่เราสามารถที่จะนั่นได้ นะครับ เราตั้งราคาได้กี่บาทก็ได้ครับแต่ ความเป็นจริงแล้วมูลค่ามูลค่าคือคนเขาให้ค่าฮะว่าจะให้ค่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าคนไหนเกิดให้ค่าขึ้นมาอันนั้นก็ถึงจะเรียกว่ามีมูลค่าขึ้นนะครับถ้าเราไปมโนเอาเองว่ามีข้าวแกงจานหนึ่งเราบอกขายหนึ่งพันนี้ฮะ ถ้าไม่มีใครซื้อมันก็คือมูลค่ามันก็ไม่มีฮะ จบ นะฮะเข้าใจไหมฮะก็คือของพวกนี้ก็คืออย่างที่บอกฮะ มีคนเล่น เยอะทั้งประเทศหวังจะรวยหวังที่แบบจะขายกันได้แบบ กะว่าทีเดียวสร้างตึกอะไรกันเลยนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ง่ายครับคนที่ถึงจุดจุดนั้นได้ที่อยู่ข้างบนได้เนี่ย เขาก็ต้องมีวิธีเทคนิคอะไรของเขานานาประการนะครับจนเขายืนยืนอยู่จุดนั้นได้ครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าเออแต่ถ้าคือใครอยากจะเป็น เซียนอย่างนั้นผมก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเพราะว่าทุกวงการก็มีคนเกิดมีคนดับทุกครั้งนะฮะคนเกิดอาจจะเป็นคุณก็ได้นะฮะที่มีพระสมเด็จองค์แบบยี่สิบสามสิบล้านนะครับอ่าผมบอกให้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่าเออ แบบ ยังตะเปนะทู่ซีตะเบไงของเราไปมันก็ไม่ได้เรื่องได้ราวนะเพราะอย่างที่บอกเลยว่า เราต้องตามใจคนที่เขาเช่าคนที่เขาซื้อกันนะเอาพูดตรงๆเหมือนว่าผมมีของเล่นมีหนังสือการ์ตูนพวกเนี้ย ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ขาย เพราะว่าบางทีมันหวงไง แบบเอ้ย จะได้อีกเปล่าวะ หรือไม่เราพอรู้ราคาไงว่า เฮ้ย ราคานี้มันไม่ใช่แบบราคาซีซัวนะ เข้าใจว่า เหมือนกับว่าให้เขาเล่นกันเป็นพัน เป็นหมื่นอย่างเงี้ย แล้วเราแบบห้าสิบบาทอย่างเงี้ย มันก็บ้าแล้วใช่ไหมฮะ ก็เลยบอกว่าของส่วนใหญ่มันก็ค่อนข้างจะอยู่กับตัวฮะ เขาเรียกว่าติด <laughs> ของติดมือใช่ไหมฮะ แล้วส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นความชอบของเราเนี่ย มันก็ไม่คิดว่าเป็นภาระนะครับ ของติดมงติดไม้ติดมือเนี่ย เออ ผมก็บอกว่าก็ ก็แล้วแต่นะครับ ที่ว่าจะสะสมกันแล้วก็จะดูกันนะครับ แต่ที่ไม่ค่อยชอบอย่างนึงคือชอบที่ว่า เออ เหมือนกับว่าอย่าง อย่างพระบางองค์เนี่ย เออ โอเค เราก็พอจะรับได้ เพราะใจเราคิดแล้วนะว่า เฮ้ย น่าจะเก๊ว่ะ อย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าเกิดว่าพระองค์ไหนที่แบบว่า เฮ้ย แม่งเราก็มีอาจารย์ด้วย มีตำราเหมือนกัน มีอะไรคล้ายๆกัน เฮ้ย เฮ้ย ติเราเก๊แบบว่า คือเอาง่ายๆว่า ถ้าจะแท้เนี่ย มันต้องเข้าองค์ในองค์หนึ่งในพระ พระพิมพ์มาตรฐานด้วย ซึ่ง ซึ่งเราไปมองพระพิมพ์มาตรฐานนะ ไม่มีใครเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ จะมีแบบอย่างมากนะครับ องค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สองเนี่ย ตรงกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า องค์ที่สอง องค์ที่สาม ต่าง อ่า มาตรงกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และองค์ที่หนึ่งต่างกับองค์ที่สามอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ฮะ มันจะอยู่ราวๆนี้ ใช่ไหมฮะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นประมาณว่า เฮ้ย แม่ง ไอ้ตรง บอก ไอ้ตรงนี้ขยุกเข้ามาหน่อยนึง ผิดพิมพ์ อันนี้คือ โอ้โห เข้าใจไหม อันเนี้ยมันแย่มาก หรือไม่ก็แบบว่า เฮ้ย ผิดเนื้อนะ ทุกอย่าง เออ พิมพ์ตรงแต่ผิดเนื้อ เนื้อยังไงฮะ ปูนปลาสเตอร์เปล่า เปล่า ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์ เป็นเนื้อนี่แหละ แต่ว่า เฮ้ย ทำไมดูมอมอวะ ดูแบบมีเขียวๆด้วยวะ มีอะไรด้วยวะ อย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะ ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดคนอ่านหนังสือแบบตำรานะฮะ ก็จะรู้ว่าพระสมเด็จเนี่ย มีการสร้างหลายวาระ แล้วก็หลายเนื้อหา เข้าใจไหมฮะ เออ เพราะฉะนั้น แล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่รู้สัก สักกับ เราไม่รู้สัก สักยังไงวะ คือจะพูดว่าไง เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์สักอันนะฮะ เรามีแต่ว่าเราคิดว่าคนนั้นน่ะ เป็นคนบอกว่า เฮ้ย แท้น่ะเป็นอย่างนี้นะ เออ ถ้าสมมุติว่าเราย้อนเวลากลับไปได้เมื่อหก เอ่อ เมื่อ เมื่อแปดสิบปีที่แล้ว แล้วเกิดผมนำพระองค์เนี้ย ตอนนั้นยังไม่มีใครมีนั่นเลยนะ มีหนังสือพิมพ์ เอ่อ มีหนังสือพิมพ์น้อยมาก แล้ว แล้วบังเอิญว่าผมร่วมตัวกับเพื่อนเว้ย แล้วบอกว่า เฮ้ย เอาองค์นี้ไปลงนะเว้ย แล้วบอกว่าเนี่ยคือของแท้ แล้วก็โมกันขึ้นมาว่า เฮ้ย เฮียเขาซื้อมา อ่า สามแสนเว้ย แล้วพระองค์เนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะ ไม่มีใครมีจริงๆ เหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าสร้างรุ่นไหนวาระไหนนะ แต่ว่าคนอื่นไม่มีเว้ย เขาก็จะจำฝังใจว่าองค์เนี้ยเขาแท้ แท้เพราะอะไร เพราะมีคนไปซื้อสองแสนฮะ เออ เพราะมีคนไปซื้อสองแสน ใช่ไหมฮะ ก็คือพอเรามานั่งคิดอย่างนี้ปุ๊บ เออ แม่ง ยังไงวะ เราก็เลยต้องกลับไปอ่านตำราอีกหลายหลายเล่มนะ ก็ก็ยังสับสนอยู่ว่าตกลงพระวัดระฆังเนี่ย พระองค์พรหมเนี่ย แกะพิมพ์สวยไม่สวย สุดท้ายก็มานั่งคิดว่า ในเมื่อมีหลายรุ่นนะ ก็คงเหมือนกับเวลาที่เราสะสมผู้ของทั่วไปอ่ะ จะต้องเอาของที่พิเศษเว้ย พิเศษมีความงดงามมีอะไรพิเศษกว่าเขาเนี่ย อย่างอย่างผมเล่นพวกไอ้การ์ดการ์ตูนอ่ะ การ์ดพิเศษก็คือการ์ดที่มันมีแบบเคลือบเลเซอร์ฮะ เคลือบแบบฟอยล์เลเซอร์ เคลือบฟอยล์อะไรพวกนี้ ซึ่งมันจะต่างต่างกับพระ อ่า แต่ต่างกับพวกการ์ดกระดาษทั่วไปที่แบบกระดาษธรรมดาธรรมดาที่ว่าอะไรนะ พิมพ์สีอัดมันใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้จะเป็นการ์ดฟอยล์การ์ดเลเซอร์ครับ มีราคาสูงเลยฮะ ก็ว่าอ๋อเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย ในส่วนที่เขาบอกว่ามีช่างหลวงมาเกี่ยวข้องใช่ไหม มีช่างหลวงมาเกี่ยว เออ พิมพ์พระน่าจะไม่เหมือนทั่วไปนะ ก็คือ น่าจะมีทางกายวิภาคที่ดีว่ะ ก็คือเหมือนกับว่า เออ การแกะบล็อกอะไรทุกอย่างเนี่ยต้องสวย เออ แล้วอย่างหนึ่งผมไปเห็น เออ พระสมเด็จปีรันใช่ไหม โอ้โห ชอบมากพระสมเด็จปีรันเนี่ย เพราะว่า เออ พระ พระเขาองค์ประมาณเท่านิ้วโป้งนะครับ เฮ้ย แต่บางรุ่นเนี่ย ไอ้บางพิมพ์เนี่ย เหมือนประมาณนิ้วก้อยด้วย โห สวยมาก คือข้างในแกะแบบวิจิตรบรรจงมากครับ เออ อย่างนั้นน่ะ เออ เชื่อนะ ช่างหลวงอ่ะ อืม พอกลับมาถึงวัดระฆังว่า เฮ้ย ช่างหลวงนี่ต้องเป็นยังไงวะ เออ มาศึกษา ก็เลยเห็นแบบมี มีบางองค์เนี่ย ถ้าถามใจตัวเองนะ เออ อย่างนี้เรียกว่าช่างหลวง เออ นั่นแหละ ก็เลยว่า เออ ถ้า ถ้าเกิดจะเล่นแบบ แบบนั้นก็คือ ก็อย่าง ก็อย่าง ก็อย่างที่บอกครับ สายที่เป็นพระนิยมอ่ะ ก็สวยจริงๆนะ ผมพูดตรงๆ ผมเห็นแล้ว เออ เฮ้ย ฝีมือช่างหลวงนี่หว่า เออ อย่างงี้มันก็ ถ้าจะเล่นขายกันเป็นล้านเนี่ย หาแบบนั้นเนี่ย มันจะง่าย อืม แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ อยากได้ถูกแต่ว่าอยากได้ดีคือต้องแยกออกมาว่าจะยังไง จะสะสมเพราะว่าบูชาพุทธคุณหรือว่าจะเอาไปขายแบบระดับอย่างนั้นนะฮะ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าไม่เป็นระดับนั้นระดับย่อยลงมาก็มีนะ หลักพันหลักหมื่นอย่างเงี้ย เออ ก็พอหาได้นะครับ แต่ว่าแค่ว่าไม่ได้เป๊ะ เออ นะครับ หรือว่าอยู่ที่คนชอบ อย่างที่ผมบอกไงว่า เอ่อ เสี่ยวิชัยเนี่ยเขาก็เช่าพระบางอย่างที่คนเขากังขานะ เออ อย่างพิมพ์อะไรนะ พิมพ์ พิมพ์ฟันหนูอย่างเงี้ยเนาะ ดีไม่ดีมีหลวงสิทธิการด้วย ใช่ไหม เออ ผมก็คิดว่าน่าจะมีแวว โอเคเลยก็นะ ก็ ก็มาคุยกันบ้างอะไรพวกนี้บ้างนะฮะ ในการส่องพระนะครับ เพื่อจะได้แบบว่า เออ เหมือนกับว่าได้นั่งคุยกับเพื่อนไปนั่งส่องพระไปนะครับ อ่า เอาต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการ อ่า เอาแว่นส่องพระนะครับ ประกบกับกล้องของมือถือนะครับ จะได้เห็นเนื้อหานะครับ นี่ฮะ จะมีคราบขาวแล้วก็พื้นผนังของพระจะมีแบบเป็นเม็ดๆนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยถ้ามองตรงนี้จะเห็นจังหวะของโคนสะบัดที่พระเกศนะฮะ ที่ปลายพระเกศไหมฮะ เนี่ยตรงปลายโคนสะบัดปุ๊บ แทงขึ้นไปข้างบนชนซุ้มนะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้เหมือนกับว่ามีจุดเดียวเหมือนกับเป็น ถ้ามองจากข้างบนลงมาเห็นไหมฮะ จะมีความแบบเหมือนกับว่ามีผงติด เนี่ยเหมือนมีผงติดแล้วก็เอามือไปไปเกี่ยฮะ ซึ่งซึ่งจะต่างกับ บางขุนพรหมที่ผมเห็นนะจะปิ้นที่ขอบก็คือว่าตรงเส้นตรงขอบเนี่ยจะแบบว่าจะเป็นปิ้นขึ้นมาฮะแต่เนี่ยปิ้นลงมาตรงนี้เลยตรงกลางของขอบเห็นไหมฮะแล้วปาดขึ้นมาเนี่ยเออ ก็ ตรงนี้เห็นไหมมี เนี่ยมีเกสรดอกไม้หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งฮะเป็นก้อนน้ำตาลที่เป็นเหมือนลักษณะเหมือนกับ เหมือนไม้หรือเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยตรงเนี้ย หรือว่าองค์นี้เนี่ยผมว่าไม่แท้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าของยุคไหนหรือว่าของที่ไหนแต่ว่าแค่ว่าพิมพ์กับเนื้อเนี่ย เหมือนสายวัดระฆัง ก็เอามาชมกันนะฮะเอามาให้ชมกัน เผื่อเผื่อมีใครมีแล้วเผื่อมีใครรู้แต่ถามว่าศูนย์เก้าบอกผมว่าไม่ใช่ศูนย์เก้าเพราะว่าองค์เนี้ยเก่ากว่าศูนย์เก้า อ่าตรงนี้ฮะตรงนี้ก็เห็นไหมฮะ เม็ดร่อนตรงนี้เลยตรงช่วงท้อง เนี่ยมีธรรมชาติความเก่าอะไรรอยหดเหี่ยวอะไรเนี่ย ค่อนข้างจะเด่นชัดเลยครับ เห็นเห็นเห็นคอหน่อยนะฮะเห็นไหมฮะ คอกลืนลงไปกับนั่นเลย กับตรงหน้าอก ตรงส่วนนี้นะครับ เหมือนเป็นร่องในภูผา นะครับ เหมือนตัวประสานแบบว่าระเหยออกไปเยอะเกินหรือว่าผสมตัวประสานน้อยเนี่ย ตรงส่วนนี้ตรงที่เผยเนื้อมาเห็นไหมฮะมีความจัดพอสมควรนะฮะ ว่าองค์นี้ดูดีมากเออเนี่ยจังหวะการแกะตรงแม่พิมพ์ตรงฐานสิงห์เนี่ย ผมว่านะ มันไม่แบบไม่ใช่ไม่ใช่นั่นว่ะ พวกของเก๊ทำ เนี่ยนี่นี่ต้องดีตรงที่ว่าวิทยาการสมัยใหม่มีกล้องอะไรให้ซูมไปนะ เนี่ยผมเห็นรู้สึกว่าเหมือนเนี่ยฮะเนี่ย ฐานชั้นสาม เห็นไหมฮะมี มีร่องรอยการแกะแม่พิมพ์ให้เห็นชัดเลย นี่ครับ เนี่ยเส้นผ้าทิพย์เห็นไหมฮะ แต่แค่ว่าไม่ชัดเจนเป็นเส้นใหญ่โตอะไร ส่วนตรงจุดนี้ครับส่วนสีน้ำตาลกับไอ้ตรงนี้ถ้าตรงนี้ถ้าใช้เนื้อจะจัดนี่ก็ ก็ก็ดีนะฮะเนี่ยก็สวยนะฮะเนี่ย อืม แล้วคนส่วนใหญ่นะพอเห็นพระตัวเองก็ชอบคิดว่าของวัดระฆังวัดขุนพรหม <laughs> อย่างผมเนี่ยเป็นต้นเนี่ยเฮ้ยแม่งเป็นวัดระฆังหรือเปล่านะหรือของวัดขุนพรหมเปล่าแต่ว่าเออเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูข้อมูลจากพี่ๆดีกว่าว่าเป็นยังไง นะ ยังไงไงพระพวกนี้ผมก็เก็บสะสมไว้แหละไม่ได้ออกไปไหนหรอก นะครับ ต่อไปเดี๋ยวให้เห็นด้าน ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ก็ร่องรอยเยอะเดี๋ยวให้ดูกัน เนี่ย มีลักษณะคล้ายกับเนื้อทรายเหมือนกันนะ เคยเห็นทรายก่อสร้างที่แบบว่านั่นนะ เป็นเนี่ยเหมือนกับทรายก่อสร้าง <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าผิวคล้ายๆกับเวลาที่เรา เห็นตอนทรายผสมปูนในประมาณนี้ฮะทรายผสมปูนนะแล้วก็มีปูนหน่อยนึงมีน้ำหมาดๆนะฮะคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะ เนี่ยสวยสุดยอด มีการหลุดร่อน อะไรธรรมชาติมากครับคือพระองค์นี้ได้ตรงธรรมชาติมาก คงไม่ใช่ธรรมชาติลงโทษใช่ไหม ธรรมชาติจริงๆเนี่ยครับผม อ๋อเห็นอย่างนี้นะครับข้างในเนื้อนะครับเห็นไหมฮะ ข้างในเนื้อนี่ไม่โพร่งนะฮะ แน่นอยู่แน่นอยู่ อ่า นะครับ เนี่ยเหมือนเนื้อค่อนข้างเหมือนเนื้อทรายนะ จะจะจะไม่เป็นแบบพระที่ผมเคยลงที่ว่าเนื้อหนึกนุ่มแบบ ที่ว่านวลนวลแบบมันมันฉ่ำๆมันไม่ใช่มันมันฉ่ำๆหมายว่าดูแล้วแบบว่านวลตาซึ้งตานะครับแต่องค์นี้ก็ได้ความแบบเสน่ห์ ตรงตรงส่วนนี้เหมือนกันครับก็คือชอบ พูดยังไงดีวะมันเหมือนกับว่าก๋วยเตี๋ยวครับบางคนชอบกินเส้นเล็กแห้งบางคนชอบหมี่แห้งบางคนชอบบะหมี่น้ำชอบเย็นตาโฟนะครับก็คือ สามสี่ อันเนี้ยมาวางอยู่อยู่ตรงข้างหน้าแยกแยกออกนะครับว่าอันไหนเป็นอันไหนแต่ความชอบรสชาติบางทีเนี่ยชอบหมดทั้งสี่อย่างก็มีเข้าใจไหมฮะ เนี่ยเนี่ยก็เป็นเนื้อหนึ่งที่ผมคิดว่าเออผมก็ชอบนะ ที่สำคัญคือไม่น่าจะเก๊โป้งเป้งเลยอย่างที่ อย่างที่คิด พอเห็นตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออตรงพิมพ์ทรงเนี่ย ได้อยู่เนี่ย เนี่ย ผมจะปรับมุมเท่ๆนะฮะ ให้เหมือนกับว่าพระองค์นี้ได้ขึ้นปกหนังสือนิตยสารประมาณนั้น ได้ยัง อ๋อนี่ครับประมาณนี้ฮะ พอที่ <laughs> ทุกคน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับอ่าทุกทุกท่านครับเป็นไงฮะพระองค์นี้พอที่จะขึ้นปกนิตยสารได้ไหมครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอ หยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาชมนะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับแล้วก็ติดตามกันดูทุกตอนหรือเพิ่งมาดูตอนนี้ก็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 ยินดีครับ นะครับอ่าก็บอกว่าขอถ่าอ่าขอให้ชมคลิปด้วยความสนุกนะฮะ ความความสนุกแล้วก็ ลองลองฟังผมบ่นๆดูว่าบางอย่างผมคิดว่าบางคนก็เคยประสบเหมือนผมนะเออ อย่างเรื่องที่เอาพระไปให้ใครดูอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ มีคนขอซื้อห้าร้อยบาทเอาไว้ศึกษาเนื้ออ่า อะไรประมาณนี้บอกว่า แล้วก็มีอะไรนะ มีแนวเหมือนกับว่า เอ้ย ถ้าเขาบอกว่าเก๊อะ จะไม่มีใครบอกว่าแท้นะเว้ยพระองค์เนี้ย เคยเจอไหม เออ มันก็มีนะ อย่างเงี้ยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ขอฝากทุกท่านเพียงไว้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ต้องขอกล่าวคำว่า อ่า ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ